คุณคือคนที่จะถูกทิ้งให้ตกขบวนหรือเป็นท้ายขบวน หรือโดนตัดขบวนทิ้งเลย ถ้าคุณไม่ทันโลกออนไลน์ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มของทำธุรกิจออนไลน์นะครับ วันนี้มาแบ่งปันแล้วกันเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์นะครับ คนที่มีความชำนาญด้านธุรกิจออนไลน์ คือสามารถหารายได้หาเงินได้ จากธุรกิจออนไลน์ ก็จะมีความได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ในยุคปัจจุบันและสืบเนื่องไปในอนาคต มันเป็นกิจการการงานและอาชีพแบบจำเป็นที่จะต้องเป็นที่จะต้องมี เหมือนกับว่าสมมติว่าคุณทำได้สิบแต่คุณไม่ได้เก่งออนไลน์ คนทำออนไลน์เนี่ยเขาอย่างน้อยๆเขาทำได้สิบเท่าคุณ แต่เขาลงแรงน้อยกว่าคุณ หรือไม่เขาลงแรงน้อยไม่พอ เขาได้มากกว่าคุณ เพราะเขาทำออนไลน์ครับ หมายความว่าอย่างน้อยๆอ่ะถ้ากลุ่มคนที่ไม่ได้เก่งออนไลน์เนี่ย ก็ต้องเหนื่อยกว่า ก็ต้องแข่งขันเยอะกว่า ถ้าพ่อแม่ไม่ได้มีกิจการให้ ถ้าพ่อแม่ไม่ได้รวย คุณก็ต้องแข่งขันเยอะกว่าคนที่ทำออนไลน์ครับ คนทำออนไลน์จะแข่งขันเหมือนเยอะแต่จริง ถ้าเขาเก่งและชำนาญ เขาก็เหมือนหาเงินได้มากกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์ คนไม่รู้เรื่องออนไลน์อาจจะถูกปิดประตูหลายๆบาน หรือปิดประตูแทบทุกบานว่าไม่มีทางเลือก ทางเลือกน้อยหรือแทบไม่มีทางเลือกเลยในการสร้างรายได้หรือสร้างอาชีพ กลับกันครับ คนที่เก่งด้านออนไลน์ และมี skill ด้านนี้ก็จะมีทางเลือกที่มากขึ้น ณ ปัจจุบันลามไปถึงอนาคตนะครับ ฝากไว้สั้นๆแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดบันทึกรายการโปรดไว้จะได้กลับมาดูได้นะครับ ผม Powerbenz เจอกันใหม่นะ